เราเราไปสิเราไปสิก่อนมันติดในเฟรมเวลาถ่ายโปรโมทเนี้ยอ่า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 
อืมใช่ใช่
ถ่ายเสร็จยังอ่ะ
อ่าอันนี้อันนี้เนี่ย
อันนี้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 
อ่าอ่าอ่าไม่อ่าไม่อ่าไม่
เย็นหมดแล้วมั้งเนี่ย
เอออันนี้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 
รอหน่อยพี่สุดท้าย
ไม่ต้องแค่กิน
แล้ว
แล้วเป็น
กันละ
ถ่ายอาหารใหญ่ๆนะเราหน้าหนูเล็กๆนะเดี๋ยวหน้า
อร่อยอร่อยไหมเนี่ย
อ่าสุดสุดสุด
ออกทีวีหน้า
ของเขาน่ากินแต่ชืดหมดแล้วเนี่ย
อ่า
หน้าบานเดี๋ยว
อ่าอ่าเสร็จ
กว่าจะ
หน้าบาน
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ได้แต่ละลูก
อ้าวคุณผู้ชมมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เสร็จแล้ว สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ะ Are you okay
Are You OK สบายดีหรือเปล่า
ค่ะคิดถึงเลยชวนไปกินข้าวกันไง
ดีมากเลย
ชวนมากินข้าวแต่กว่าจะถ่ายรูปเสร็จและนี่เมนูนี่นะพี่ไดพี่ก้องเขาออเดอร์เองหมดเลยนะเขาคงคิดว่าเราชอบของพวกนี้
ไม่ใช่วันนี้พี่ก้องเขาหวังดีกับเรามากเพราะว่าพี่ก้องเนี่ยเขาอยากจะพาเรามากินข้าวให้ตรงกับราศี
ทำไมอ่ะ กินข้าวก็ต้องมีราศี
วันนี้เราอยู่ร้านไหน ใช่
ถูกต้องค่ะต้องรู้สิคะว่าเราราศีอะไรกินอะไรแล้วเหมาะอะไรกับเราบ้างแต่ว่าคุณแม่เขาไม่รอเราเลยนะคะเขามาถึงแล้วเขาจะเริ่มกินก่อนเลยค่ะ
ครับผม ราศีเขาคงจะเหมาะกับสปาเกตตี้เนื้อปูผัดพริกแห้ง
ดูราศีเขาแล้วดูเขาเป็นคนราศีหิวมากนะคะ
หิวค่ะ
ราศีหิว
วันนี้เมนูของเรานะคะเริ่มจากจานแรกนะคะเราจะเริ่มด้วยสลัดผักย่างนะคะจากสลัดผักย่างนะคะก็จะเป็นจานนี้ค่ะเป็นหอยนางรมทอดนะคะแล้วก็นี่ก็คือมันบดไก่ทอดแล้วก็สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งนั่นเอง
ครับผม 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 อันนี้รายการลิ้นติดโปรเหรอครับ
ค่ะใช่ค่ะลิ้นติดโปรแฟร์
อืม
ลิ้นติดโปร
ไปกันได้นะคะเขาไปกันทุกที่
นี่
คือกินตามราศีเพราะฉะนั้นต้องมีคนมาบอกว่าราศีไหนเนี่ยมันเหมาะจะกินยังไงคนนี้ไม่เคยมารายการเรามาก่อนเลยขอแนะนำครับน้องใหม่มาพบกับรายการเราเลยครับ
เลย ใช่
ใครฮะ
เป็นออกรายการเราครั้งแรกเลยอาจารย์คมสันครับ
สวัสดีครับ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 
น้องน้องนั่งนี่น้องน้องนั่งนี่ครับ
อืมนี่
น้องใหม่นั่งนี่นะ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อาจารย์
คนนี้ประจำเลยนะรายการเราเนี่ย
นี่ แพทย์แผนไทยก็มีกินตามราศีเหรอครับอาจารย์
อ่าเราเรียกว่าโหราศาสตร์ กินได้
อ๋อ
โหราศาสตร์
คือหมอไทยเนี่ยเขาเรียนวิชาโหราศาสตร์ด้วยนะทำไมโหราศาสตร์กินได้ ดูบนจอครับจอจะขึ้นจักรราศีสมุฏฐานให้เลยราศีมันคือการเคลื่อนที่ของดวงดาวบนท้องฟ้า
ครับผม
อืม
ถูกต้องไหม
ถูก
แล้วเสร็จแล้วคนเราเวลาเกิดเราก็จะมีราศีที่เราเกิด
อืม
ถูก
อืม
แล้วในจักรราศีสมุฏฐานมาจากคัมภีร์การแพทย์แผนไทยเขาก็จะบอกเลยว่าถ้าเผื่อเกิดราศีนี้กินไอ้นี่นะอย่าไปกินไอ้นี่
อ่า
อื ม
คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าตัวเองเนี่ยประจำราศีไหนตามหลักแพทย์แผนไทยถูกไหมฮะ
จักรราศีสมุฏฐานใช่ไหมมันคือตอนที่เราเกิด
ครับ
แต่ถ้าเกิดทางการแพทย์เวลาเราจะดูเนี่ยเราจะดูตั้งแต่วันที่เขาปฏิสนธิดินสองก้อนมารวมกันกลายเป็นดินก้อนใหม่คุณก้องเกิดวันอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
พุธ
คุณก้องพ่อกับแม่คุณก้องทำวันพุธ
ใช่เหรอ
เอาจริงป่ะ
นั่นก็คือ มันมีความเชื่อของเราในการแพทย์แผนไทยว่าเราเกิดวันอะไรถ้าไม่โดนผ่าคลอดนะ
ไปถึงพ่อแม่หนูกันน่ะไปหนูไปติดที่วันพุธ
พ่อแม่อาจารย์ทำมัน
ไปถึงตัวสปีสเปิร์มหนู
พ่อแม่อาจารย์
พี่ได้พี่ได้
ไม่หา
ทำอาจารย์วันศุกร์
ทำการเจาะเปลือกไข่แม่วันพุธ
แสดงว่า
เราเรียกสิ่งนี้ว่าจักรราศีปฏิสนธิ
อ่า
อันนี้คือเอาใช้ได้ไหม
ไม่ใช่ธาตุเจ้าเรือนเราเรียกจักรราศีปฏิสนธิ
ไม่ได้
ไอ้ที่เรากำลังคุยกันวันนี้คือจักรราศีปฏิสนธิ
ใช่ ไม่ใช่เรื่องธาตุเจ้าเรือน
ครับผม
อ๋อ
โอเคงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้ที่เราจะพูดกันเนี่ย มันสามารถรู้ได้ยังไงบ้างว่าเรากินอะไรแล้วจะเหมาะกับเราและตอนนี้เราอยู่กับหมอขลุ่ยนะคะซึ่งเป็นแพทย์
อืม เราควรกินอะไร
ชื่ออะไรนะคะ
แผนไทยหมอขลุ่ยเป่าขลุ่ย
อ๋อที่ต้องเป่า
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับเมื่อกี้เราคุยค้างกันไว้ด้วยเนาะว่า
ขลุ่ย คุณ ค่ะ
ชื่อหมอขลุ่ยกับหมอดูด
ดูดขลุ่ย
อย่าไปอย่าไปพร้อมกันนะไม่ดีเรียกแล้วสับสนเมื่อกี้คุยเรื่องพี่ก้องไว้เลยว่ายกตัวอย่างพี่ก้องเนี่ยกินอาหารถูกโฉลกหรือเปล่าอย่างพี่ก้องเกิดเดือนตุลาคม
ได้ครับได้ครับ เดือนตุลาคมเนี่ยเขาบอกว่ากินอาหารรสร้อนดี
วันที่ยี่สิบห้า
อาหารรสร้อนก็คือที่มีความเผ็ดร้อน
นอ อาหารรสร้อน ไม่ใช่
อันนี้อยากกินมากแต่
ร้อนไม่ใช่เผ็ดเผ็ดก็ไม่ใช่ร้อนยกตัวอย่างเช่นกินแกง
ธาตุร้อน
อ๋อ
แต่ไม่เผ็ด โหระพากะเพราขิงข่าตะไคร้เครื่องแกงมีฤทธิ์ร้อนหมดอันนั้นอาจารย์ไม่ทราบครับ
ก็คือมีฤทธิ์ฤทธิ์ร้อนไม่ใช่เหรอครับ คำว่าร้อนกับคำว่าเผ็ดร้อนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับคนละรสกันเครื่องดื่มที่เหมาะกับคุณก้องมากที่สุดน้ำขิงต้ม
ว้ายเกลียดมากเลยเกลียด
อ่ะก็มีลิ้นร้อน
แต่มันมันดีกับคุณคุณก้องคุณก้องเคยกินน้ำขิงเมื่อคนเมื่อก่อนทำไหม
ที่สุดน้ำขิงต้ม
เขาไม่ได้ทำเหมือนคนสมัยนี้ทำนะ
ยังไงครับ
ก็ฝานขิงใช่ไหม
ใช่
น้ำเดือดใส่เลยโอ้อาจารย์ไม่รู้ว่าใครสอนกันมา น้ำขิงก็ทำอย่างนี้เขาเอาขิงแก่ๆมาฝานเป็นแว่น
ฮะ ครับ
แล้วก็ไปจี่ในกระทะ น้ำมันหอมระเหยมันจะได้ออกแล้วสรรพคุณมันก็อยู่กับเปลือกนี่ไปลอกเปลือกกันหมดเสร็จแล้วไปตั้งน้ำให้ร้อนเอาขิงที่จี่แล้วไม่
อ่ะฮะ แล้วค่อยเอาน้ำใส่
เขาเอาผ้าขาวบางมาใส่ลงไปผ้าขาวบางพร้อมใบเตยแล้วก็เอาลงไปต้ม
อ๋อ
โอ้ยรสชาติก็ต้องไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนเลยแล้วพอผ่านไปสักพักหนึ่งก็เอาผ้าขาวบางดึงออกเอาลำไยแห้งกำมือหนึ่งใส่ลงไป
อุ้ยดูมีอะไรมีดูดีดูดูมีอะไรมากกว่าน้ำขิงที่เรากิน
เขากินอย่างนี้เป็นน้ำขิงลำไยหอมมาก
ไม่เคยกินเลยกินน้ำขิง
นี่ไงทั้งประเทศไม่มีใครทำเป็นแล้ว
แย่มากเลยอ่ะรสชาติไม่ไหว
ทั้งประเทศไม่มีใครทำเป็นแล้ว
และอันนี้เหมาะกับผู้ที่เกิดอย่างราศีพี่ก้อง
เลยอ่ะ
ถ้าคุณก้อง กินขมกินเปรี้ยวอ่ะไม่ดียกตัวอย่างเช่นผักกูด
ไม่
ไม่ดีเลย
ผักกูดมัน
กินเกลียดมาก
กาแฟโกโก้ผักโขม
ว้ายไม่กินเลย
อ๋อไม่กิน
ไม่กินเลย
อย่างเงี้ยไม่ดี
งั้นเราไปที่ราศีต่อไป
เอาของพี่ไหนก่อน
สิบสามสิงหา
ให้กินรสร้อนเหมือนกันแกงป่าแกงเหลืองเด็ด
ครับผม
I love แกงเหลือง
ถูกต้องกินเข้าไปแต่แสลงกับ
กินได้
รสขมรสเปรี้ยวครับ
ผมรสเปรี้ยวแต่ว่าชอบกินแบบมะระผัดไข่
อ่าพวกแบบ
เออไม่ได้
ก็ไม่ควรกินหรอ
ไม่ได้
มะระขี้นกอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ควร
คือคำว่ากินของแสลงเนี่ยมันไม่ดียังไงครับ
เอาอย่างทำว่ามันจะไปดับไฟย่อยเลยเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารทันทีเขาถึงเรียกแสลง
รสขม
รสขมรสเปรี้ยว
กินแล้วแสลง กินได้แต่กินต้มยำได้แต่อย่าให้มันเปรี้ยว
อ้าว
เปรี้ยวแต่
อ้าว
แล้วมันจะเป็นต้มยำยังไง
น้อยไม่เปรี้ยวแต่น้อยได้
อย่าจัด
อ่าใช่
อ้าว
อ่ะของผม
หมอกล้อง
ของผมเดือนธันวาคม
ธันวาคนธันวานี่เขาบอกให้กินขมเปรี้ยวดี
เออผมชอบ
แล้วเขาบอกว่ารสร้อนแสลง
โอ้โหชอบมาก
อืม
นั่นแหละคนมกราเขาบอกกินของสุกดีแสลงของดิบ
อ่ะอย่ากินดิบนะอย่ากินของดิบ
พอมกรากุมภาอาว่าไปเลยหมอกุมภา
ครับกุมภาชอบรสร้อนครับแล้วก็ใช่ครับแล้วก็ของแสลงคือรสขมรสเปรี้ยว
กุมภาเหรอคะ
อืมก็จะมีความที่คล้ายๆกันอยู่นะ
ครับ
ซึ่งมันก็จะเหมือนมีนาเหมือนกัน
คล้ายๆกันอยู่ อ่าใช่
ครับผม
เลยว่ากุมภามีนาเหมือนกันเป๊ะ
ครับ
ก็คือ
คนกุมภาคนมีนานะ
อ่าประมาณนี้
ก็ให้ ลดร้อน
รสร้อนขมเปรี้ยวไม่ได้
ได้แต่ว่าขมเปรี้ยวนี่ให้หลีกเลี่ยง
พอเมษาเขาบอกว่า
เมษาครับ
ชอบอะไรกับอาหารที่มันย่อยง่ายอาหารย่อยยากคนเดือนเมษากินนะ
ก็ยิ่งไม่ย่อย
เรียบร้อย สมมติก็กินผักกินสลัดไม่ได้เนี่ยย่อยยาก
ย่อยยาก
เมษาคนเมษา
สำหรับเมษา
พฤษภาเขาบอกว่าชอบกับขมกับเปรี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อ่า
แล้วแสลงกับร้อนอาจารย์เลยนี่แหละ
สลับกัน
เดินต่อไปค่ะ
มิถุนายน
ครับผมควรกินรสร้อนครับแล้วก็ไม่ควรกินรสขมเปรี้ยว
ค่ะ
เอาสลับกัน
ร้อนๆเลยเหรอคะ
ใช่
กรกฎาใช่ไหม
กรกฎาค่ะ
เขาบอกว่าชอบกับฝาดเปรี้ยว
อืม
แต่แสลงกับ หวานมัน
เอออันนี้แปลกแล้วโอ้โหใครไม่กินหวานมันนี่ลำบากเหมือนกันเนาะ
พอสิงหาใช่ไหม
สิง
ครับ
ต่อเลยครับ
หา
สิงหาชอบรสร้อนครับ
ครับผม
แล้วก็ไม่ชอบรสขมเปรี้ยว
โอ
อ่
นี่ไง
เค
าให้กินรสร้อนนะไม่กินขมเปรี้ยวสำหรับคนสิงหาคม
แต่พอมากันยาเขาบอกกินรสขมมาดี
อื
อ่า
ม
แต่แสลงรสแสลงอะไรที่มันย่อยยากอะแสลง
ครับผม
ของหมักดอง
อันนี้คือเดือน
อยากกินนะ
พวกนี้ครับ
กันยาส่วนคนตุลาเนี่ยวนกลับมาอีกรอบคือ
ใช่
กันยาตุลาไปแล้ว
ตอนเนี้ยคนตุลาเนี่ยควรหยุดกิน เพราะว่าจะ
ไม่ได้บอก
มันจะย่อยยาก
เปล่าหิว
<laughs> พฤศจิกา
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วพฤศจิกาพฤศจิกาเขาหมอว่าไปเลยพฤศจิกา
ชอบรสขมเปรี้ยวครับ
ครับผม
อ่า แล้วก็ไม่ชอบรสเผ็ดครับผมรสรสจัดรสเผ็ดใช่
เป็นรสเผ็ดนะไม่ใช่รสร้อน
รสจัด
เป็นเผ็ด
เสร็จแล้วง่ายนะเดี๋ยวอาจารย์มีตารางให้
รสเผ็ด
ครับผม
ขึ้นอยู่บนจอตอนนี้แล้วครับดูตามตารางได้เลยง่ายใครเกิดเดือนไหนก็จิ้มเอาเลย
อ่าใครที่ฟังไม่ทันเมื่อกี้นะดูตามนี้เลยครับ
คนเราใช้ชีวิตให้ง่ายไหมหมอ
ควร
ถ้าชีวิตง่ายหมออยากกินอะไรก็กินเพียงแต่ว่าอะไรที่มันแสลงก็กินแต่น้อยแต่กินเถอะก็ไม่ต้องไปกินมาก
อ่าก็เลือกกินนะครับต้องเลือกกินนะครับคุณผู้ชม
แต่ถ้าเผื่ออะไรที่ชอบหมายถึงชอบกับเราแล้วกินมากๆคุณได้ว่ามันพังไหมกิน
ไม่ไร
พัง
เยอะเกินไป
พัง
นี่ไงมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางถือเอาไว้
ทางสายกลาง
ใจกลาง
เอาแต่พอดีครับง่ายๆคือถึงแม้ว่าคุณจะถูกกับรสขมรสเปรี้ยวแต่ว่ากินเยอะไปมันก็ไม่ดี
ถือเอาไว้ อืม
นะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าชอบผมชอบเปรี้ยวแต่มันไม่ถูกกับเราก็กินให้น้อยหน่อย
ใช่ ถูกต้อง
แค่นั้นเอง
ตอนนี้เราพูดเรื่องของกินไปแล้ว
ถูกต้อง
ครับผม
พักกันแป๊บหนึ่งเราได้กินก่อนเพราะว่าอาหารเย็นหมดแล้วค่ะอาจารย์ก็ไม่ได้ทานอะไรเลยนะคะ
อันนี้อาจารย์ทานได้ใช่ไหมเนี่ย
ทานได้หมดเลยค่ะ
ทานได้ครับอาจารย์
ช่วงหน้าเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดื่มกันค่ะว่าเครื่องดื่มเนี่ยนะคะแบบไหนที่จะดีกับเราสักครู่เดียวนะคะ
ค่ะ
อ่าแนะนำอาจารย์อีกท่านครับคุณหมอปิงปอง
ครับ
อ๋อ
สวัสดี
ผมครับสวัสดี
นึกว่าอาจารย์
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ทำเป็ด
ฮะ
อาจารย์ทำเป็ด
เมื่อกี้คุย
เมื่อกี้หมอขลุ่ยนี่หมอ
อันนี้
หมอ
ทำเป็ด
จะปิงปอง
ปิงปอง
อันนี้อันนี้ตี
ใช่
ปิงปอง
เอ่ออันถ้าตีได้เหมือน
อ๋อ
ใช่
กันเมื่อกี้ค้างไว้อย่างนี้นะครับอาจารย์ครับว่าทั้งสิบสอง
ครับ
เมื่อหมอทำเป็ด
ราศีนอกจากกินอะไรแล้วไม่ควรกินอะไรแล้วต้องระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
อ่ะ อันนี้เจ๋งมากเพราะเขาบอกเลยว่าเดือนมกราเนี่ยให้ระวังเรื่อง
อาการท้องผูกใช่ฮะ
ขับถ่ายสำหรับคนเดือนมกรากุมภาครับ
ค่ะ
คุณว่าหมอว่าไปเลย
เกี่ยวกับเรื่องอาการท้องอืดแน่นท้อง
ครับผมอันนี้เป็นลมแน่นเมื่อกี้ท้องผูกอันนี้ลมแน่น
ใช่ ใช่ครับ
มีนาค่ะ
ท้องเสียลำไส้แปรปรวน
มีนา
สาว่าไป
เมษาจะเกี่ยวกับเรื่องระบบเรื่องตับไขมันพอกตับ
พฤษภาเกี่ยวหัวใจ
ค่ะ
ให้ดูหัวใจ
โอ้น่ากลัวเนาะหัวใจ
ครับผม
พฤษภาหัวใจเลย
แล้วอ่ะ
มิถุนา
มิถุนา
มิถุนาก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหัวใจเหมือนกันแต่เป็นจะเรื่องความดันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วก็อาการแน่นหน้าอก แล้วก็ความดันโลหิต
ใช่ครับ
ครับผม ไปถึงแล้ว
ไปต่อ
กรกฎ
ก
กรกฎาค
า
รกฎาก็คือไอเจ็บคอต่อมทอนซิลอักเสบอาการเจ็บคอ
ม ครับผม
เออ
ครับ
กรกฎาสิง
ค่ะ สิง
สิงหา
หา
หา
สิงหา
ตัวเธอไหน
ค่ะ
ให้ระวังเรื่องอะไร
ระบบต่อมไร้ท่อ
ว้า
อุ้ย โรคผู้
และ
ย
หญิงเลยก็ต่อมที่
ต่อมฤดู
อ๋อ
สร้างฮอร์โมนต่างๆ
ตายแล้วต้องบอกผัวให้ระวัง
ครับ
เดือนไหนต่อ
นะสามีแฟนในอนาคตเนี่ย
กันยาฮะกันยา
กันย
กันยา
ก็จะเป็นเกี่ยวเรื่องกรดไหลย้อน
า
อ๋
อ่า
ได้ง่ายใช่ครับน้ำย่อย
อ
ส่วนตุลา
ตุลา
อาจจะ
เหมือนอาจารย์เลย
ใช่
เรื่องอะไร
หัวใจ
หัวใจเหรอ
อุ้ย
อาจจะ
มันกินยาหอมไว้
ใช่
พฤศจิกา
ครับผมก็จะเกี่ยวกับเรื่องอาการหอบหืด
นอนกรน
อ้าวโหอันนี้เป็นเยอะนะ
อ่าใช่ครับ
นอนกรน
แล้วก็นอนกรนด้วย
ผมใช่นอนกรน
นอนกรน
อ่ะธันวา
เป็นไข้ได้ง่ายใช่ครับ
ร้อนในกระหายน้ำปากแห้ง
ปากแห้ง
ผมเป็นร้อนใน
คอแห้ง
คอแห้ง
คุยที่เราต้องห้ามไปเป็นที่เรียบร้อยสิ่งที่ต้อง
ครับผม
แน่
ระวังไปเป็นที่เรียบร้อย คราวนี้นะคะมาถึงเครื่องดื่มที่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สูตรแล้วเนี่ยนะคะ จะดีกับสุขภาพของคุณค่ะ วันนี้เราจะทำเครื่องดื่มอะไรคะ
เบอร์กามอตพันช์
เฟอร์กามอนเนี่ยเรามักจะได้ยินอยู่ในแชมพู
ใช่แต่นี่เรา
ครับ
แล้ว
มากิน
อ้าว
ก็คือมะกรูด
มันคือมะกรูด
เบอร์กามอสคือ
น้ำ
ใช่ครับ
มะกรูด
เอาภาษาเบอร์ก็คือภาษาฝรั่งคือมะกรูดเหรอ
มะกรูด อ่าสรรพคุณทาง
ใช่
ครับ
ยาของน้ำมะกรูดเนี่ย
ค่ะ
มันทีเด็ดอยู่อันหนึ่ง
คือ
เหมาะกับคนสมัยนี้มันจะไปรักษาสมดุลกรดด่างในร่างกายเรา
อ๋
อ๋อ
อัน
หนู
ใช่
นี้
ชอบ
ครับ
อพวก
ดีที่สุด
คนที่เป็นกรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนไง
ใช
ใช่ครับ
่
เริ่มจากส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
มีไงต้องอันนี้กันสิ
มีมะกรูดนี่น้ำ
นี่อันนี้อันนี้
มี
มะกรูด
ใช่ครับ
มะกรูด
มี
มีน้ำใบเตย
ใบเตย
น้ำใบเตย
มีผงวุ้น
มีผงวุ้น
ผง
ครับผม
หรือเจลาตินก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบอันนี้ชาเขียว
วุ้น
ชา
หรือ
อันนี้อันนี้
ชาชา
ชา
ชาจีน
จีน
อันนี้ชาแดงครับ
ชาแดงอันนั้นกาแฟ
กาแฟ
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ย
อันนี้นะ
เดี๋ยวคุณคุณไดโกโก้ก็ได้
สิ่งที่ ค่ะ
แล้วแต่ชอบ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องเตรียมที่บ้านนะคะก็คือมะกรูดใบเตยผงวุ้นหรือว่าเจลาตินนะคะเรียบร้อยแล้วเนี่ยอัตราส่วนเท่าไหร่คะ
มะกรูด ครับผม
อัตราส่วนตามใจฉัน
ตามใจฉันแล้วก็ออกมานะคะ
เป็นนี่เลย
จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่เราแล้วเราจะเพิ่มความหวานด้วยน้ำเชื่อม
ครับ
เอ
ไปหน่อยหนึ่ง
ผม
อ่าค่ะ
อ
อ่ะทำเลยดีกว่าผม
เพื่อให้มันกลมกล่อมง่ายมากเลยใช่ไหม
ก็แค่ผสมเลยป่ะเนี่ย
ใช่ครับวิธีก็ผสมเลยใช่ครับ
ก็แค่หยิบแก้วมา
ง่ายเหรออาจารย์ง่าย
ผสมเลยหมอ
ได้ครับเดี๋ยวผม
มากเหรอ ผู้ชมทางบ้านทำได้เลยเหรอ
ง่ายมากครับทำได้เลยครับ
อันนี้คืออย่าง
น้ำมะกรูดผสม
เราสองคนเนี่ยไม่ทานกาแฟ
หมอกล้องไง
ผมกินถ้าไม่กิน
ผมทำให้สามอย่างเลยครับ
พี่ไดไม่กินชาด้วยไหม
หนู
หรือชากินได้
เรากินชาเราไม่กินกาแฟ
อ่ะแล้วก็เราก็แค่ไม่ใช้กาแฟใช่ไหมฮะ
เอาอีก
ใส่กี่ช้อนคะหมอขลุ่ย
ใส่ตามชอบเลยครับ
ตามใจ
หมอปิงปอง
ปิงปอง
ใส่ตามใจชอบเลยครับแต่เพลินช้อนมันเล็กครับ
อืม
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อ่ะพอครับ
อ้าว
เอางี้ง่ายเลยนะ
ใช่ค่ะหนูตั้งใจให้เสร็จแล้ว
ไม่ได้เลย เราก็ต้องเทไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่เป็นชั้นครับ
อ๋
อ๋
เราเทน้ำแข็ง
อ
อ
ลงไป
ไดจะไม่รู้เรื่องเลย
คุณไดกินชาแดงใช่ไหมครับ
อุ้ยนั่นน่ะสิต้องเรียนรู้อีกเยอะ
อันนี้ชาแดง
ชาแดงใช่
นี่ชาแดงเหรอ
ถ้าลวกมือหาได้หาด้วยครับ
อันนี้ก็คือไอ้ไดได้น่ากินได้
พอหมอ
อืม
แล้ว
ชาแดง
เหมือนชาดำเย็นอะไรเงี้ยเนาะแต่ไม่ชา
เทเลยครับ
แค่เนี้ย
แดง
แค่นี้เองครับ
ตายแล้ว
ก็คือประโยชน์มันอยู่ที่ตัว
งั้น
น้ำมะกรูด
น้ำ
โอ้ยอย่าง
แล้วก็จิ้มลง
มะกรูด
นี้นี่
ไปแล้วไม่ต้องคนครับดูดได้เลย
ชิม
ฉันไม่กินชาฉันไม่กินพวกที่มันเป็นพวกมันมี
ใจสั่น
มีอะไรไหมที่มันเป็นพวก
คาเฟ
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 อีน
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 ลองทานดูครับ
ต้องผสมไหมคะ
แต่ผมกินได้ครับ
ไม่ต้องครับดูดได้เลยครับ
แต่จะบอกแต่จะบอกไงไหมอย่างเงี้ยง่ายมากเมียจะไม่โผล่กินที่บ้านได้เลย
ใช่
ง่ายมาก
เป็นไงพี่ได
อร่อย
เหมือนเวลาเราไปร้านอะ
เออ
ร้านแบบหรูหราอะที่ข้างล่างเขาจะมีแยกชั้นอะ
อืม เป็นชั้น ใช่ใช่
เออข้างล่างมันจะเป็นวุ้นๆอะ
แต่อยากรู้ว่าคือชาชาเนี่ยเข้าใจแต่ว่าไอ้ตัวผงไอ้ตัวน้ำน้ำวุ้นของมะกรูดมันรสชาติเปรี้ยวไหม
แล้วมันมาหลอกหนูไง
ไม่กำลังดีเลย ไม่ต้องถามเดี๋ยวชิมเอง
เนี่ย
แต่อันนี้เป็นกาแฟ
เอาอะไรกาแฟนะ
กาแฟครับ
ง่ายมากเลยคุณผู้ชมค่ะที่บ้านนะคะดูเลยแล้วก็ทำสามีภรรยาทำกินกันได้สองคนนะคะ
กาแฟป่ะเนี่ย
กินกันสองคนได้เลยกินเสร็จแล้วก็ค่อยทำอย่างอื่นกัน
ล้างแก้วครับ
เออ
หนูทำไปแล้ว
อืมโหอยากจะ
เออเนี่ย
เดี๋ยวหนูใส่แล้วเดี๋ยวหนูจะใส่น้ำดำของพี่ก้อง
อุ้ยนี่มีตกแต่ง
น้ำดำเลยเหรอ
ยาแก้ไอไง
อืม
ไม่ได้มั้ง
อ่าอย่างนี้อย่าทำนะครับอาจารย์ครับมันไซส์มันคนละไซส์กัน <laughs> มันไม่
ได้ครับ ดูได้เลยครับ
ฝาก ฝากใส่อันนี้ให้หน่อยค่ะ
เอาอีกแก้วนะ ได้ครับ
ทำอะไรกัน
จะเอา English tea หนูไม่ชอบชาแดง
มีชาจีน
ใช่ชอบชาจีน
ได้เนาะ
เหมือนกินไอ้นี่ วุ้นแบบเหมือนแทนแทนไข่มุกในชานมได้
นี่ก็เราใส่ไข่มุกไปไหมอาจารย์เราพวกเฉาก๊วยแต่มันเฉาก๊วยเฉาก๊วยแต่มันก็เป็นไข่มุกไง
ก็ข้างหลังข้าง
หรือใส่ลูกบุกลูกบุกเม็ดบุก
ได้หมดอ่ะปล่อย
อาจารย์ผมกินอย่างเงี้ยเป็นประจำเนี่ยจะช่วย
อันนี้อร่อย
นะ
ผมเรื่องอะไรบ้าง
โอ้โห
อาจารย์ผมกินอย่างเงี้ยเป็นประจำเนี่ยจะ
อันนี้
นะ
ช่วยผมเรื่องอะไรบ้าง
โอ้โหหนึ่งเรื่องกรดเรื่องด่าง
กดด่างอย่างที่บอกไปสมดุลกดด่างอย่างอื่นอีกไหม
ใช่ สองถ้าเผื่อว่าคุณไดเรื่องประจำเดือนทำให้ประจำเดือนมางาม
ช่วย
มางาม
มางามคือ
ไม่ปวดท้องน้อยประจำเดือนไม่มีประจำเดือืนผิด
อ ม
ใช่ครับสีไม่ดำสีแดงสดอย่าง
ปกติอะไรประเภทนี้
อื
เงี้ยครับ
สีแดงสด
เออสีจะแดงสด
ม
คือผู้หญิงบางคนมีเวลาจะมีประจำเดือนจะปวดท้องมาก
ประมาณ
ใช่
แล้วเวลาประจำเดือนออกมาปุ๊บอาจจะกลายเป็นสีเลือดดำๆ
นี้
เพราะว่าเพราะว่า
บางทีมีตกขาว
เพราะว่ามันออกไม่ปกติไงเลือด
อันนี้แดงมาก
เออ
มันค้างไว้ไง
โอแดงมากถือว่ามีสุขภาพดี
แดงแบบ
ดีใช่ไหม
แดงกลัวเลยอ่ะ
คุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมประจำเดือนออกมาเป็นแดงมากๆเลยแสดงว่าสุขภาพดี
ยิ่งหมดประจำเดือนวัยหมดประจำเดือนเหมือนจริงๆประจำเดือนทั้งผู้หญิงผู้ชายมีหมดนะ
เอออะ
หืม
ประจำเดือนผู้ชายก็มี
ผู้ชายมียังไง
ก็วัยหมดเมนมันหมดกันหมดละ
อ๋อไว้
อ๋อไม่ไม่เอา
หมายถึงว่า
มันอยู่ที่
ไวทองไว
ไว
วัย
ทองไวทอง
ทองไวทอง
วัยทองเขาบอกกินไอ้นี่ดี
ทำไมอ่ะ
เอ้า ก็เขาไม่มีฮอร์โมนแล้วมากินเนี่ยมันทำให้
อ๋อ
เอ่อมีเรื่องอื่นอีกไหมครับ
เพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้ชีวิต
อ่า
มีอะไรอีกหมอ
สดชื่น
ช่วยฟอกเลือดด้วยฮะ
ฟอกเลือดก็
ฟอกเลือด
ใช่ครับใช่ครับ
คือปรับปรับสมดุลกรดด่างอย่างที่ว่านั่นแหละ
เรื่องเบาหวานได้ไหม
เบาหวานก็ได้ครับ
เบาหวาน
ช่วยลด
ลดลดน้ำตาลใน
ก็ได้
น้ำตาลในเลือด
เลือดได้
แต่อย่าคุณผู้ชมอย่าเติมน้ำตาลเข้าไปเยอะแล้วกัน
อันนี้ลดน้ำตาลในเลือด อืมใช้แต่พอดี
เนาะ
กระชุ่มกระชวยแต่ไม่ใช่ปึงปังใช่ไหม
อ่าไม่ใช่ปึงปัง
อันนี้เราเหมาะกับทุกราศีไหมครับ
คนละแบบ
เหมาะทุกราศีเลยครับทานได้หมด
ก็เรียกว่าเหมาะกับทุกคนทุกเพศ
อืม
ใช่ใช่
ทุกวัยที่รู้สึกว่าอยากจะเจอสมดุล
เออ
แล้วสำคัญ
อืม
สร้างเสริมสมดุลให้กับ
คืออ อร่อย
ครับผม
ร่างกาย
อร่อยไหม
อันนี้ชาแดง
อร่อยด้วย
อร่อยอร่อย
นี่ชาจีนนี่กาแฟ
อันนั้นกาแฟใช่
โกโก้ก็ได้
ได้
ทำไม่ยากด้วย
ได้หมด
ก็คือเครื่องดื่มอะไรก็ตามที่เราดื่มแล้วเนี่ยเราลองมาคิดดูว่าสามารถมาทานร่วมกับ มะกรูดได้ก็คือทำได้หมดเลย
ใช่
คุณผู้ชมค่ะไม่ว่าคุณผู้ชมนะคะจะอยู่ราศีใดธาตุใดนะคะเรื่องอาหารการกินก็ขอให้ทำตรงกลางไม่ทานมากไปไม่น้อยไปเลือกที่เหมาะกับตัวเองนะคะ
ค่ะมันสังเกตตัวเองนะคะว่าอาหารแบบไหนที่ทานแล้วรู้สึกว่าดีกับสุขภาพของเราบางทีเล็กๆน้อยๆเช่นเวลาทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่าทำไมมันแน่นๆท้องอาจจะเป็นเพราะว่าอาหารไม่ย่อยก็เป็นได้มันสังเกตตัวเองนะคะ
ครับผมที่สำคัญนะครับอาหารกับยาให้แยกกันอาหารนี้เป็นสิ่งสิ่งที่แนะนำอยู่ตรงกลางไม่มากไปไม่น้อยไปแต่เมื่อเจ็บป่วยก็ต้องใช้ยาไม่ใช่พึ่งแต่ฤทธิ์ของอาหารนะครับ
ค่ะ อ่ะขอบคุณอาจารย์คมสันนะคะ
ครับยินดีเลยครับยินดีเลย
ขอบคุณค่
คุณหมอปิงปองคุณ
ครับ
ะ
หมอขลุ่ยนะ
ครับ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณค
คะ
ะแล้วก็ต้อง
รับผม
ครับ
ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการของเราในวันนี้นะคะอาหารอร่อยมากๆเลยค่ะร้าน Portobello and Desiree ค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ประเสริฐมนูกิจ ยี่สิบสอง ค่ะมากันได้นะคะ
อ่ะ มาได้เลยนะคะแล้วก็อยากคุยกับหมอคมสันนะคะก็ใน Facebook ของหมอคมสันได้เลย
ได้ครับเรียนเชิญ
นะคะ
วันอาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับรายการ Are You OK สบายดีหรือเปล่าสวัสดีคร
Are you okay?
สวัสดี
ับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ถามหมอหน่อย
ทำไมเราอยู่ตรงนี้นะ
ลิซี่ทำไมเวลาเปิดลิซี่ดวงเวลาจะไม่เปิดแบบเป็นจะเป็นนี่นะหัวตุยตุยตุยก่อนเนาะทุกครั้งเนาะ
อ่า
อาจารย์ครับอาจารย์ครับฝากบอกอาจารย์ไหมครับว่าจะอ้วกอยู่แล้ว
ให้ผู้ชมเขารู้คนแก่ๆเป็นลิซี่ดวงเยอะ
อ๋อ
ทีนี้ป้องกันไม่เป็นลิซี่ดวงแก้แก้ไงก่อนอาจารย์
อย่าปล่อยท้องผูกเรื้อรัง
อย่าปล่อยให้ท้องผูก
แล้วมุถ้าเกิดเริ่มจะเป็นกินยาอะไรก่อน
ถ้าเผื่อเป็นเราดูก่อนว่าหัว
เริ่มเริ่มตุย
หัวมันโผล่ยังอ่ะ
ยังไม่โผล่
อ่าหัวยังไม่โผล่ล้วงไปแล้วเจอหัวไหมล่ะ
ไม่ยังไม่ไม่เคยล้วง
หัวอะไรอะคะ
หัวลิสีดวง
หัวลิซซี่
หัวลิ้นสีดวง
ตาตุยตุยอะไรถ้าตุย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 
คนไม่เคยเป็นจะไม่รู้หรอก
ในการแพทย์แผนไทยว่า
อ่ะ
ตอบได้เรามีทั้งยากินและยาทา
เพราะว่าลิสีดวงเนี่ยใหญ่ถ้าเกิดใหญ่รู้สึกว่าอะไรไหนตุยตุย เริ่มลิสีดวง
หนูไม่เคยตุยเลยอะ
อันนี้อันนี้พูดตรงๆเข้าใจง่ายๆ
เอาจริงๆนะ ไม่แต่ที่พี่ก้องพูดผมเห็นด้วยคือเราสามารถตรวจเองได้อย่าคิดว่าเป็นเรื่องสัปดน
ตรวจยังไงอะ
ใช่
ล้วงเข้าไปดูดิ
ล้วงล้วงและคำ
คลำไม่ใช่ตอนนี้ถ้าตอนนี้ไม่อาจจะไม่เหมาะครับพี่ได
ไม่ใช่ตรงนี้ เอานิ้วล้วงเข้าไป
แล้วก็
ครับ
แล้วก็ลองคำ
ความความ
เลิก
ดู
ดู
ไหมเลิกไหม
ก็จะรู้ แต่แรกๆอ่ะมันจะเสียวหน่อย